วันนี้เอาชาไทยมาเปลี่ยนยางหน้าครับ เนื่องจากผมเห็นรอยนะฮะ เดินตรวจสภาพรถแล้วเห็นรอยฉีก ผมไม่ไว้ใจกับยางหน้าอีกแล้วนะครับ ยางเส้นนี้ใหม่อยู่เลยนะ ดอกยางหนาเตอะครับ นี่ทุกคนรอยฉีก ค่อนข้างที่จะลึกนะ ผมก็เลยไม่ไว้ใจครับ ยางนี้เป็นยางเปลี่ยนก่อน เส้นฝั่งนู้นใหม่ที่ยางแตก แต่นี้ก็ใหม่อยู่ เพิ่งเปลี่ยนก่อนที่มันจะแตกได้ไม่นานครับ มีรอยฉีกนะ ไม่อยากฝากชีวิตไว้ครับ แพงเท่าไหร่ก็จะเปลี่ยนเพราะว่าหลังจากที่ยางหน้าแตกมาแล้วครั้งหนึ่ง สูญเสียรายได้แล้วก็เงินค่าซ่อมจำนวนมากนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนยางเส้นไม่กี่หมื่นคุ้มกว่า ยางอื่นผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ มันยังพยุงได้แต่ยางหน้า ผมวิ่งรถค่อนข้างเร็วครับ เป็นงานที่ค่อนข้างทำเวลาเลยไม่อยากแบบ ได้ไม่คุ้มเสีย อันนี้ก็ใหม่เพิ่งเปลี่ยนก่อน ฝั่งนี้ที่ที่ที่แตก ก็เลยล้างแท้งเสร็จครับทุกคน แล้วก็มาเปลี่ยนยางครับ ผมมี account ของ Bridgestone ก็จะเปลี่ยนเป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับ <laughs> ยางแตกทีเดียว ขับรถไม่สบายใจทุกคน ผมเหยียบร้อยร้อยยี่อย่างเงี้ยผมแบบโอ้ไม่เอาเลยผมบางทีไม่อยากมานั่งเสียดายแล้วก็มานั่งเสียใจทีหลังแค่ยางเส้นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ย ต้องมานั่งพะวงอ่ะขับไม่มีความสุขไม่ชอบครับ เอ่อมีเขานะจะได้ส่วนลดปกติถ้าไปเปลี่ยนที่ปั๊ม Bridgestone น่าจะมีเส้นสองหมื่นกับสามหมื่นนะครับสองหมื่นนิดๆนะรวมค่าใส่ค่าอะไรด้วย แต่ผมมี account ครับ ใช้ account ของบริษัท ในนามบริษัทผมมี account สามารถไปอู่ไหนก็ได้ที่เขามียาง Bridgestone นะครับ เราสามารถได้ในราคาที่ที่ถูกกว่า ขายไม่รู้เขาจะซื้อหรือเปล่า ซื้อก็คงไม่กี่บาท แต่ก็ดีกว่าไปขี้เกียจหาที่ทิ้งดูดิ <laughs> เปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวจะวิ่งไปรับโหลดครับ ประมาณสามร้อยยี่สิบกว่าโลนะ ทำให้มันเสร็จเสร็จเอ่อรับงานเสร็จผมจะไปเอ่อเอ่อผมต้องจอด reset ครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเอายางไปเอางานไปวางที่เอ่อโทปิก้าครับ หลังจากนั้นก็จะรับตู้เปล่าเข้าบ้านพักสักหนึ่งวันนะ เปลี่ยนทิ้งเลย เสียดายนะยางใหม่อยู่เลยทุกคนดอกหนาเลยใช้ได้ไม่เท่าไหร่เอง ก็เพิ่งเปลี่ยนก่อนยางแตกอะวิ่งไปโหลดสองโหลดอะกลับมา แล้วก็ยางข้างหนึ่งแตกก็เปลี่ยนข้างนั้นใหม่เพราะข้างนี้ยังใหม่อยู่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่นี่มีรอยฉีกขาดใช่ไหมก็เลย ก็เลยเปลี่ยนครับ ถ้าเป็นยางหลังแตกก็คงไม่เท่าไหร่นะพยุงได้ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยน่ากลัวครับ ไม่กระทบอะไรเสียหายอะไรมากนะ แต่พอเป็นยางหน้าแล้วมีประสบการณ์แล้วไง เออผมบอกตัวเองเลยสัญญาตัวเองไว้เลยว่าถ้าเห็นรอย เห็นแก้มยางมีรอยขีดหรืออะไรก็แต่เกี่ยวกับยางหน้านะครับ ผมจะเปลี่ยนทิ้งจะใหม่จะเก่าแค่ไหน ผมไม่สนแล้ว ไม่ใช่อะไรทุกคนมันทุกคนเห็นความเสียหายไหมตอนที่ยางยางแตกอ่ะมันมันเสียหายเยอะมากครับ มันเป็นเงินแบบหลายแสนแล้วมันเสียเวลาขาดรายได้ไปตั้งโอ้โห เยอะขาดรายได้ไปเยอะครับ ก็เลยแบบยางสองหมื่นแม่งคุ้มครับ เปลี่ยนทิ้งซะ มีเครื่องบี้ยางถอดยางนะ ยางหลุดแล้ว เครื่องถอดยางแป๊บเดียว แม่งเสียดายยางทุกคนยางยังดีอยู่เลยว่ะ ใหม่เอี่ยมเลยนะ วิ่งไม่เท่าไหร่เอง เสียดายนะ แต่ว่าผมไม่เก็บไว้หรอกเพราะหางผมใช้เป็นยางก้อนใหญ่ครับของบริษัท Take Care นะผมไม่ต้อง take care ส่วนยางเพลาขับมันคนละลายกันนะครับ มันก็เป็นยางลายของเอ่อเพลาขับนะ ช่างมัน ยางลายเพลาขับจะหนาครับ ดอกไว้ตะกุย หิมะ
Do I know? Yeah, do you know where they went? No, Joe's the one that did them.
Bridgestone Made in ยู เอส เอ นะครับ
Reviews on Google and A plus to the Better Business Bureau. You don't be afraid of the I R S any longer. End your tax nightmare today by getting help online at P R A dot com or call eight hundred, five seven five, eight six nine.
เซ็ตแรงดันละเติมลม โอเคตอนนี้เอายาง balance ครับ ยาง balance เขาถามผมมีสองแบบนะจะเอาแบบไปไปหมุนตั้ง balance หรือว่าจะใส่เป็นเม็ดเรียกว่า bead อะไรไม่รู้ครับเป็นเม็ดเล็กๆใส่เข้าไปในยางในครับ แล้วมันจะวิ่งเหวี่ยง balance ของมันเอง โอเคครับผมเสร็จละ ออกเดินทางไปรับงานต่อสบายใจแล้วเหยียบได้แล้วร้อยยี่อ่ะ <laughs> เมื่อกี้วิ่งมาเพราะว่าพะวงเอาร้อยสิบก็พอ <laughs> กลัวไงกลัว เหยียบได้แล้ว แม่งขับจิตตกนะแล้วยิ่งโหลดหนักๆด้วยผมไม่กล้าเหยียบเลยทำงานยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะ เปลี่ยนแม่งซะทีเดียวจบ